โอ้โห หิมะตก มาเร็วลูน่า ไปเล่นกันเถอะ ไปเล่นกันไป แม่แมวนี่วิ่งช้าจังเลยนะ
อ้าว โถเอ้ย หิมะดันตกซะได้ แล้วอย่างนี้จะออกไปยังไงล่ะเนี่ย ก็คงจะต้องรอให้มันหยุดก่อนแล้วนะ แย่จริงเชียว กะว่าจะไปทำสมาธิสักหน่อย รีบเข้าบ้านก่อนที่จะเป็นหวัดดีกว่า ว่าแต่เราจะไปฝึกพลังที่ไหนดีนะ ต้องปรึกษาพ่อกับแม่ซะหน่อย แต่ก่อนอื่นก็ต้องรอให้หิมะหยุดตกก่อนแหละ
โรสแมรี่จ้าเข้าบ้านได้แล้วนะ เดี๋ยวจะเป็นหวัดเอาลูก ค่ะท่านแม่ เดี๋ยวหนูจะรีบไปเดี๋ยวนี้ละค่ะ ไหนล่ะ ไม่เห็นจะมาเลย มาแล้วค่ะ อยู่นี่ค่ะแม่ ไปกันเถอะค่ะ เข้าบ้านกันนะ หนูหิวข้าวแล้วอะท่านพ่อคะ ไปทานอาหารกันดีกว่าค่ะท่านพ่อ ไปเร็วป่ะ
จ้าจ้าจ้าไปเลยป่ะป่ะ
รีบไปกันเถอะค่ะ หนูหิวแล้ว ไปทานอาหารกัน ไปทานอาหารกัน อาหารอร่อยจังเลยค่ะ จ้า
อ้อหิมะหยุดตกแล้ว งั้นเราไปเลยก็แล้วกันนะ ที่ที่แม่บอกเนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่ไกลไปจาก บ้านเราสักเท่าไหร่ อืม เอาละเจ้าหมอก วันนี้เราจะออกไปข้างนอกกันนะ ฮึบ ไป ถ้าจะเป็นถ้ำนี้แหละ เอาละรออยู่ข้างหน้านี้นะ เดี๋ยวฉันจะมาแป๊บเดียว ลองเข้าไปข้างในให้ลึกกว่านี้หน่อยดีกว่าแฮะ เอาเป็นตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวขอตั้งของก่อนนะ อืม ให้ตายสิ ดูเหมือนว่าจะมีสมาธิมากขึ้นกว่าเดิมอีกนะ วันหลังต้องมาทำสมาธิที่นี่บ่อยๆซะแล้ว เอาล่ะเจ้าหมอกกลับบ้านกันไปก่อนที่หิมะจะตกอีกรอบ เอ้า โถให้ตายสิ หิมะตกจนได้อะ รีบๆหน่อยเร็วไป ไป เอาละดูแลตัวเองด้วยนะเจ้าหมอก ฉันต้องรีบเข้าบ้านก่อนที่หิมะมันจะตกหนักมากไปกว่านี้ ให้ตายสิ ท่านพ่อท่านแม่ท่านตา ไม่มีใครอยู่สักคนเลยนี่นา โอ้ยหิวข้าวชะมัดเลย ขึ้นไปหาแม่บ้านดีกว่า จะทำอะไรกินนะ ต้องรีบเพราะว่าฉันหิวหิวมากๆเลย เฮ้ยคุณแม่บ้านครับ มีอะไรกินมั่งเนี่ย งั้นผมเข้าไปรอข้างในก็แล้วกัน
เพคะองค์ชาย เดี๋ยวจะนำอาหารไปเสิร์ฟให้นะเพคะ
โอ้โหเฮ้ อร่อยชะมัดเลย หิวก็อย่างนี้แหละนะ อืม กินเสร็จแล้วก็ต้องนอนอืม ว่าแต่พรุ่งนี้จะเอาอะไรไปเป็นของขวัญวันเกิดของโรสแมรี่ดีนะ โอ้ย
รีบอาบน้ำแล้วก็นอนได้แล้วนะโรสแมรี่ พรุ่งนี้เป็นวันสำคัญของหนูกับพี่ อาร์เทมิสนะจ๊ะ เพคะท่านแม่ หนูจะรีบไปอาบน้ำเดี๋ยวนี้แหละ <laughs> ตื่นเต้นจังเลยตื่นเต้นจังเลย พี่อาร์เทมิสต้องเซอร์ไพรส์มากแน่ๆ ไปอาบน้ำดีกว่า ฮ่า สบายจังเลย อืมอืม ฮ่า ได้ผ่อนคลายบ้าง เหนียวตัวใช่ไหม ว่าแต่พรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะ อยากรู้จริงๆเลย อยากให้ถึงพรุ่งนี้ไวๆจังเลย รีบไปแต่งตัวดีกว่า จะได้ไปเข้านอนละ อืมราตรีสวัสดิ์นะคะทุกคน ก่อนอื่นก็ต้องกางมุ้งสินะ เอ๊ะงั้นเดี๋ยวกางข้างที่เหลือทีหลังก็แล้วกัน อึ๊บ
สวัสดีค่ะทุกคน เป็นไงกันบ้างสบายดีหรือเปล่า เมื่อวานนี้ไม่ได้ลงคลิปนะคะ ก็มัวแต่เพลิดเพลินกับ การทำการบ้านนะ แล้วก็แบตโทรศัพท์หมดด้วยนะคะ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปเนาะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างคะ ชอบหรือเปล่าเอ่ย ถ้าชอบเนี่ยก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเราไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย แล้วเจอกันนะ